พวกเรากลุ่ม 4 ขอนำเสนอ RCEP Timeline พฤศจิกายน 2555 ผู้นำอาเซียนและประเทศบวก 6 ได้ออกร่างปฏิญญาณร่วม ณ ประเทศกัมพูชาว่าด้วยการประกาศเริ่มการเจรจา RCEP 15 พฤษภาคม 2556 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 1 ณ ประเทศบรูไน คณะการทำงานด้านการค้าสินค้า การค้าบริการ การลงทุนได้หารือเรื่องโครงสร้างและองค์ประกอบของข้อบท และได้หารือเรื่องรูปแบบการเปิดตลาดการค้า วิธีการทางศุลกากร รวมทั้งมาตรการที่มิใช่ภาษี 19 สิงหาคม 2556 มีการประชุมรัฐมนตรี RCEP ครั้งที่ 1 ณ ประเทศบรูไน ได้มีการรับทราบความก้าวหน้าการเจรจาของคณะกรรมการและคณะการทำงานการค้าสินค้า การค้าบริการ และการลงทุน รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของการค้าด้านอื่นๆอีกด้วย 23-27 กันยายน 2556 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 2 ณ บริสเบน ประเทศออสเตรเลีย ได้หารือกันในประเด็นใหม่ๆ อย่างเช่น เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ กลไกการระงับข้อพิพาท และเรื่องอื่นๆ และออสเตรเลียยังได้จัดสัมมนาเรื่องนโยบายการแข่งขันทางการค้าคู่ขนานไปด้วย 20-24 มกราคม 2557 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 3 ณ มาเลเซีย ได้มีการหารือถึงการขยายการหารือไปยังเรื่องอื่นๆ มากขึ้น ซึ่งผลของการหารือมีมติให้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นใหม่เพิ่มเติมอีก 4 คณะ ดังนี้ 31 มีนาคมถึง 4 เมษายน 2557 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 4 ณ เมืองนานหนิง ประเทศจีน ได้หารือเรื่องข้อบทต่อเนื่องจากการประชุมคราวที่แล้ว และยังหารือเรื่องสุขอนามัยและเรื่องอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า รวมถึงมีมติให้จัดตั้งคณะทำงานกลุ่มย่อยด้าน SPS และ StarCap 21-27 มิถุนายน 2557 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 5 ณ สิงคโปร์ มีการเร่งหาข้อสรุปด้านสินค้า 27 สิงหาคม 2557 มีการประชุมรัฐมนตรี RCEP ครั้งที่ 2 ณ ประเทศเมียนมา ผลักดันให้ยื่นข้อเสนอการเปิดตลาดด้านการค้าภายใต้กรอบ RCEP รวมถึงการปรับอัตราภาษีและเงื่อนไขถิ่นกำเนิดสินค้าของอาเซียนที่มีอยู่กับประเทศสมาชิกให้รวมเป็นฉบับเดียวกันภายใต้ RCEP เพื่อลดต้นทุนแก่ผู้ประกอบการ ในด้านบริการส่วนใหญ่เห็นพ้องในทางเดียวกัน
ปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพัน
ทั้งนี้ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่มุ่งเน้นไปการหารือในประเด็น SME และพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ วันที่ 1-5 ธันวาคม 2557 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 6 ณ ประเทศอินเดีย ได้หารือเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ความสามารถในการแข่งขัน และความอำนวยสะดวกทางธุรกิจ 4-13 กุมภาพันธ์ 2558 ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 7 ได้มีการจัด side event คู่ขนานไปกับการเจรจาครั้งนี้ ได้แก่ 1. การสัมมนาเรื่อง SME 2. การหารือระหว่างผู้เชี่ยวชาญเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 3. การหารือเรื่องมาตรการการเยียวยาทางการค้า 4. การหารือระหว่างภาครัฐและเอกชน 8-13 มิถุนายน ปี 2558 ประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 8 ณ เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านอุปสรรคของ SME ระหว่างผู้แทนภาครัฐกับเอกชน ทั้งนี้ได้มีการหารือเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล 13 กรกฎาคม 2558 การประชุมรัฐมนตรี RCEP สมัยพิเศษครั้งที่ 1 ณ มาเลเซีย ได้เน้นหัวข้อการหารือดังต่อไปนี้
บ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
3-7 สิงหาคม 2558 มีการประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 9 ณ เมียนมา มีการหารือของคณะทำงานด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไปอย่างเป็นทางการครั้งแรก และยังมีการหาข้อสรุปประเด็นหลักในด้านการค้า การบริการ และการลงทุน
เชื่อมโยงเสริมส่ง
ในการประชุมรัฐมนตรี RCEP ครั้งที่ 3 นั้น สามารถตกลงวิธีการลดภาษีสินค้าในกลุ่มแรกได้แล้ว
จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่
รวมถึงตกลงแนวทางการเปิดเสรีการบริการ การลงทุน และการจัดทำข้อมูลผูกพันให้แล้วเสร็จ 12-16 ตุลาคม ปี 58 ประชุม RCEP TNC ครั้งที่ 10 ณ ปูซาน ประเทศเกาหลี ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการเร่งสรุปประเด็นสำคัญ 3 อย่าง ให้ได้ตามแนวทางประชุมรัฐมนตรี RCEP ครั้งที่ 3 ได้รวมถึงการจัดทำข้อผูกพัน เพื่อให้การเจรจาส่วนอื่นเดินหน้าต่อไปได้ 11-22 พย 2558 การประชุม RCEP Summit ครั้งที่ 27 ณ มาเลเซีย มีประเด็นที่ต้องร่วมกันผลักดันได้แก่
รั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัด
ก็ยังมีการลงนามพิธีสารเพื่อยกระดับความตกลงอาเซียนจีน ซึ่งประกอบด้วย 1. การอำนวยความสะดวกด้านพิธีศุลกากร 2. การเปิดเสรีบริการการอำนวย 3. ความสะดวกและส่งเสริมการลงทุน และ 4. กฎถิ่นกำเนิดสินค้า สำหรับข้อมูลที่อยู่นอกเหนือจากวิดีโอนี้สามารถสแกนจาก QR Code นี้ได้เลยนะครับ